สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Janpanmai Organic Farm นะครับ ที่เห็นสองกระปุกนี่ก็คือผม กำลัง เพาะ เมล็ดกล้วยตานีด่างนะครับ วันนี้ก็ผมสั่งมาสิบเมล็ดนะครับ โดยแยก กระปุกละห้าเมล็ดนะครับ ก็จะมีแถมมาบ้างนะครับ โดยที่ว่า กระปุกเนี้ย ผม หยอดเมล็ดลงไปนะครับ แต่ไม่ได้กลบ แต่อีกห้าเมล็ดเนี่ยผมกลบบางๆนะครับ กลบแบบว่าเอาหยอดไปเฉยๆนะครับ ส่วนดินที่ใช้นี่ผมใช้เป็น เนี่ยครับ พีทมอสล้วนนะครับ แบบเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ผสมกับ นี่นะครับเพอร์ไลท์แล้วก็ เวอร์มิคูไลท์นะครับ นี่ นะแล้วก็โดยผสมแบบนี้นะฮะนี่ นี่ แล้วก็ผมระหว่างเคล้าไปเงี้ย ผมก็จะใช้ ฉีดตัวนี้ไปด้วยนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าตัวนี้ อ่าราดทีหลังนะครับ ก็คือระหว่างที่ผม อ่าคลุกเคล้าแบบเนี้ย ผมก็ใช้ฟอกกี้ ฉีดด้วยจุลินทรีย์ บาซิลัสซับทิลิสนะครับ ที่มีหน้าที่ย่อยแล้วก็ตรึงไนโตรเจนนะครับ ให้มันไปย่อยธาตุอาหารในนี้ครับ ก็คือฉีดพรมๆแล้วก็คลุกคลุกคลุกไปอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าจนอ่ามี ลักษณะแบบนี้นะครับ ชุ่มชุ่ม ชุ่มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่กระปุกทั้งสองอันเลยนะครับ สูตรดินแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีแบบกลบกับไม่กลบนะฮะ อ่าทีนี้วันนี้ที่มาถ่ายเนี่ยจะถ่ายเก็บไว้ดูว่า วันนี้เป็นวันที่เริ่มเพาะ เมล็ดกล้วยตานีด่างนะครับ เป็นวันที่หก อ่าออกอ่าสิงหานะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ อ่าแล้ว หลังจากที่ผมได้ผสมดินเสร็จแล้วก็ใส่ กระปุกกระอับ <laughs> ภาษาจันเรียกกระอับนะฮะ ก็หยอดลงไปนะฮะ กระปุกละห้าเมล็ด พอหยอดเสร็จแล้ว ผมก็จะฉีด ในนี้ อันนี้กับอันเนี้ยก็คือตัวเดียวกันผมผสมในนี้ก่อนแล้วค่อยเทใส่นี่แล้วค่อยฉีด ลงไปในนี้ ในนี้ก็คือ มีน้ำยากันเชื้อราและน้ำยาเร่งรากนะครับ อ่า ผสมเข้าไปนะฮะ นี่แล้วก็พอวางเมล็ดเสร็จแล้วก็ อ่าสองสองกระปุกเนี่ยคือวางเมล็ดไปก่อนอ่ากระปุกละห้า อ่าให้เข้าใจอย่างนี้นะฮะ อันละห้าเมล็ดแล้วก็ค่อยฉีดอันเนี้ยลงไป อ่าฉีด ลงไปทั้งสองอันเลยแต่ว่าอันเนี้ย ค่อยมาหยิบไอเนี้ยแบบกบลงไปแบบเนี้ย เฉยๆนะครับ มีตบๆบ้างแบบนี้นะฮะอ่า ก็คือกลบกับไม่กลบ โอเค วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ ทุกคนได้ลุ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ ที่สำคัญประเด็นก็คือ เพื่อที่จะได้ จำไว้นะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มเพาะ เป็นวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เราจะได้มาลุ้น ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับว่าเมล็ดไหนจะงอก เมล็ดไหนจะเน่านะครับ แต่ว่า ผมได้มั่นใจไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ฉีดน้ำยากันเชื้อรา นะฮะ แล้วก็น้ำยาเร่งรากลงไปด้วย แต่ทีนี้ ความมั่นใจของผมอีกอย่างก็คือว่า ไอจุลินทรีย์ที่ผม ฉีดพรมน้ำให้ชุ่มอย่างเงี้ย ก่อนที่จะไปนำใส่ใส่ไอกระอับเนี่ย ก็คือ ไม่ได้มีแต่จุลินทรีย์ แบคทีเรียที่ชื่อว่าบาซิลัสที่มีหน้าที่ตรึงไนโตรเจน แล้วก็ย่อยธาตุอาหารเนี่ย มันยังมีไรโคโดมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น ตัว กำจัดเชื้อราอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นแบบ ออร์แกนิกนะครับ นี่ แบบธรรมชาตินะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามาถ่ายเก็บไว้ ดูแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ยังไงก็ มาลุ้นตามกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ